โอ้เกี่ยวอยู่นู่นนะไปดูว่าเดี๋ยวจะพาเดินไปดูแต่โอ้โหไกลเหมือนกันนะรีบๆเลยอะ
ใครล่ะ
เฮ้ยพี่ว่าเองช้าหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอย่าไปลงร่องอันนี้นะไอที่เป็นสันนะมันแข็งแล้วมันลื่นนะก่อนอื่นก็ต้องหวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้เราลงงานกันอยู่ที่6 ไร่นะครับผม เป็นข้าวอะไรไม่รู้เลยนะเนี่ยแต่ที่เรารู้มันดีมากเลยครับ โอ้โหจะบอมกันคนาก่อนนะครับ เออลุงเวียนทางหมดเลย
หัวป่าหญ้าอย่างเงี้ย
ไปเลยไปเลย เลยผ่านทางหมดเลย เออ รถ เข็นข้าวเรามาแล้วนะฮะ ไป ยิ้มดูฝั่งนู้นให้ลุงเวียนด้วยเด้อ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปรถเกี่ยวก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนรถกันนะครับเพื่อนๆ มาแล้วนะครับ มันเป็นข้าวใบใหญ่ใบตั้งนะฮะ แต่รวงโอ้โหดีเม็ดยัดดีจังเลยครับผม ฟางออกครับตูดเลยอะเพื่อนๆ แต่พานสามเส้นไม่ดีแล้ว ตุ่มขาดไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนก็เลยลื่นเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวตับหัวตัวนี้นะครับ ตัวแดดลูกกิ้งตัวนี้ เม็ดมันเป็นวันปลาเม็ดขาดหมดแล้ว ดูรอยนี้ครับล้มแน่นตึกเลยฮะ แต่ผ่านไปแล้ว ก็เมื่อกี้ที่ถามเจ้าของนาแล้วนะนาเทพนะบอกว่าเป็นข้าวกข.79แสดงว่าสมบูรณ์มากเลยอ่ะชุดหลังไม่เป็นกาบใบแห้งเลยต้นสด แน่นตึกเลยนะครับ ยิ้มดูดนมโชว์ เอามา เอาดิ เลื่อนมีหัวต้องมีหัว นมหลอดดูดไม่ถนัดว่างั้น แหมหลายจัด พี่แต่มันไม่เหมือน49ที่เราเกี่ยวมานะ
อืม
พี่ดูที่แรกพี่ว่าใช่ไหมผมว่าไม่ใช่เลยนะ
มองรวมเหมือนยังก็
อุ้มลวง
79อ่ะ
เนาะลวงเป็นปั้นเลยอะ โหเพื่อนดูนี้นะครับล้มทับชั้นหนาตึกเลยนี่ แน่นจัดเลยอะล้มลักษณะเหมือนพวกไอ้ พี่โลกนาปีอะ พี่โลก80นะครับที่เกี่ยวหลังมะลิอะนะ นู่นเมื่อกี้นี้ให้ดูบรรยากาศด้านบนนะผมบินไปหาพี่โอมานู่นอยู่2คันกับพี่พรนะฮะ14 ไร่อะนู้นอะ อ้าวแล้วผมเทรลเลอร์ขวางเขาไว้ เดี๋ยวต้องติดรถอีโก้งเข้าไป เดี๋ยวให้จ่าบอมคานาไปก่อน เพื่อนๆก็ เมื่อกี้หลบให้พี่เขาไปแล้ว มันต้องคารูอยู่เงี้ย <coughs> โอ้ยโอ้ย ขนลุก มันต้องคาถนนอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่านู่นเจ้านู้นเขาเกี่ยวอยู่2คันเทรลเลอร์จอกันเต็มไปหมดเลยเกี่ยววันเดียวกันเลย ไปครับไปดูคลิปของเราต่อ มาครับเพื่อนเรากลับมาที่เราเกี่ยวข้าวกันแล้ว โห ดูดิโว้ ต้นใหญ่มาก ไปครับ รอหนวดมันสางครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆครับ ฟางแน่นตูดเลยครับผม ข้าวอื่นๆนะครับ จ่าบอมบอกซ้อมมือรอมะลิ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนรถนะครับ โอ้แช่น้ำด้วยเนี่ย นี่เพื่อนๆตรงนี้เนี่ยแช่น้ำด้วยนะครับ โอ้ จ่าบอมบอกปวดหลังกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ยแล้วตรงนี้โล่มด้วยเละๆ เจ้านี้ก็79แต่ของเขาใบผูกเจ้านี้ไม่ผูกแปลกเนาะบอมเนาะเพิ่งเห็นเนี่ยที่แรกก็ไม่รู้เลยเนาะ โอ้ ดูล้มเลยเพื่อนๆได้ความเลยล้มอย่างนี้ นะฮะล้มทับไปทับมานะครับ เราก็รอหนวดหวีมาเหมือนเราหวีผมอะเหมือนผมเรามัดกันใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ใช้หวีสางเพื่อให้มันตรงใช่ปะเนี่ยหนวดเราเกี่ยวก็ลักษณะเดียวกันครับ เรารอรอบสักนิด ถ้ารอบหนวดเร็วมันก็โอเคนะฮะถ้ารอบหนวดช้าเราก็ต้องรอหน่อยแต่อย่างเงี้ยมันพอดีของเขานะฮะ อ้าวตับไปครับ แหมวันนี้พี่ยิ้มมาเป็นเด็กโกย เปียกนะฮะตัดไม่ขาดยุ่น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  โอ้ข้าวไหลดีด้วยนะครับนะ ว้าม ข้ามไปเลย เดี๋ยวเราข้ามไปเทก่อนนะครับ ฟางแน่น ก็เมื่อกี้ต้องลงรถมาคุยกับพี่แลบนะฮะเขา ให้ผมเกี่ยวให้เขาด้วยติดกัน แล้วพอดี เจ้าเนี้ย เขาก็เหมือนหน้าพี่น้องกันแต่อีกเจ้าเนี้ยเขามีอีกที่หนึ่งคือผมต้องย้ายรถออกไปเกี่ยว แต่คราวเนี้ยเขาก็เลยให้ผมเกี่ยวให้ ญาติเขาไปก่อนด้วยได้แต่ถ้าเป็น งานอื่นผมไม่เอานะคือผมทำงานตามคิวนะส่วนตัวผมไม่เอา ไม่ได้พูดให้รู้ดีนะ ถ้ารู้จักผมจริงๆอ่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆลองมาถามใครได้เลยลูกค้าผมนะ ถ้าบังเอิญคนไหนรู้จักกันนะ เราต้องทำงานตามคิวครับไม่ใช่ไกลผมไม่เอา ถ้านั่นก็ต้องให้เขารอแล้วก็ย้ายเข้ามาใหม่เสียนะถ้าเสียทีเดียวเสียหมดเลยนะที่ทำมานะ เขาจะไม่เชื่อถือเราเลยนะครับ อันนี้เขาคุยกันรู้เรื่องไงเขาพี่น้องกันใช่ไหมล่ะเราก็จัดให้เขาได้ แล้วมันก็เป็นผลดีกับเราด้วยแหละ โอเคครับอุ้มแรกเต็ม ยังเหลืออีก ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราเทเสร็จแล้วนะครับผมมาลุยกันต่อฮะ ดูไหลด้วยเพื่อน ตกข้าวตั้งไหลยังดีเลยครับ ก็หัวนี้เคยโหลมนะครับเพื่อนๆแล้วก็เว้นไว้เสียบนะครับ อยู่ใกล้ๆนะพี่พรกับโออะแต่มันทุ่งอ้อมแล้ววกมาเจอกันตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่มีถนนนะ เอ้ย ถอนลูกกิ้งตัวหลังนะเอาลูกกิ้งเก่ามาใส่แต่พานตัวเล็กๆอ่ะโอ้โหสตาร์ทที่แจ๊กเลยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ไม่ไหวรำคาญ แวกเลย โอเคครับไม่มีอะไรเดี๋ยวไปดูตรงนู้นจะหล่มไหม ฮะ อะไรอะ อะไรวะ จ่าบอมบอกอะไรไม่ได้ยิน โทษทีนะครับเป็นหวัด ไม่เท่าไหร่แล้วเพื่อน เมื่อก่อนโบดเลยนะตรงเนี้ย สงสัยจะเว้นนาน นู่นโอ้เกี่ยวอยู่นู่นไปดูว่าเดี๋ยวจะพาเดินไปดูแต่โอ้โหไกลเหมือนกันนะน่ะรีบๆเลยอะ <laughs> คิดอยู่เนี่ย เดี๋ยว survey อ่ะถ้าไปผมต้องเดินลัดทุ่งไปเนี่ย ไปกลับได้ประมาณ 2-3 โลแล้วมั้งเนี่ยรีบๆเลยนะ ไหนอ่ะ อ๋อ เออ ไปเพื่อนๆสุดไปเลย หอบแล้ว <laughs> เดินนะครับ ไม่เป็นไรเราก็คิดซะว่า เขาบอกว่าขยับก็เท่ากับออกกำลังกายใช่ป่ะเออนี่แหละผมถึงไม่อ้วนไง ขยับอยู่เรื่อยอะ <laughs> จะถึงแล้วไป เขาน่าจะเต็มแล้วไปครับ ระหว่างทาง บุกป่าฝ่าดงบุกภูเขาเผากระท่อมข้ามคลองด้วยสะพานไม้จัดไป โอ้นี่เขาให้ปุ๋ยข้าวกันนะ ไปแล้วจะถึงแล้วเพื่อนๆตอนนี้น้ำลายเหนียวแล้วไปลุย มาแล้วครับ ถึงจนได้ครับเพื่อนๆเหลือสัก2 ไร่ได้มั้งถึง2 ไร่ <laughs> เอ้ามาอยากให้ดูอยากให้อยู่ในคลิปด้วยกันเนาะ3 คันรถเจ้าอื่นไทยอยู่เกลียวอยู่ข้างไม่ไป เด็กมันห้าวเดินให้ไข่เปียกเนี่ย <laughs> โอ้ไป เฮ้ย น่าจะเป็นกข.79นะครับใบแห้งๆเหมือนกันเลยเดี๋ยวถามลุงเปียกได้ราคาเท่าไหร่โซนเนี้ย ฮะ ยังไม่แล้วมีเกี่ยวอีกได้ราคาเท่าไหร่อ่ะลุงเปียก 7,500ฮะ 5,000ฮะ วาร์ปมา ลัดทุ่งมาดิ <laughs>
พักหมดอาการเนี้ย
หมด
หนองไปเลยข้าว
ไปเดี๋ยวให้เขาเทข้าวก่อน
ไปที่ลงไป
แม่ เสียดายพี่พรย้ายงานไปแล้ว โอ้ยจระบีแห้งไปแล้วนะ พี่พรย้ายไปเกี่ยวอีกที่หนึ่งยังไงได้ทันได้ดูพี่โอ 7,500 มันก็น่าได้เนาะเหลืองสวยเนาะ
7,500ไปมาแล้วเมื่อกี้
ไปแล้ว โอ้ยโอ้วะเทข้าว โอ้
มึงปล่อยมึงกายเกี่ยวพอละ
<laughs> เต็มรถนั่นแหละ
เจนกว่านะ
ฮะ
เจนกว่าไม่เหลือ
เหลือเหรอ
ได้เจนกว่า
ใส่ได้เกียงกว่าแน่ละเนี่ยโอ้โหยื่นด้วยอะ เออให้โอเกี่ยวแล้วโอ้เต็มกอง
เมื่อกี้หมักนี่
เท่าไหร่
ที่หมักนี่
ถึง4ไหมน่ะ
ครับ
ไม่ถึงเหรอ
น้ำหนักไม่ได้
โอ้
ไป70 กว่า
ไป โอ้ดูล้อจมเลยแหมทำท่าอย่างก็ว้าวคัสซีเข้าไป <laughs> โอ้เต็มซุ้ม
ตะแคง
มันเอียงด้วยเพื่อนๆ เนี่ยสุดจัดซื้อหากินได้ไมตี้ X มันเขียนว่าไมตี้ X ราคาหลักหมื่นโอ้เอามาลากข้าวออกกลางทุ่งลุยๆไม่ต้องเอารถใหม่มา ทีละอุ้มก็ได้ไม่คิดอะไรมากโอ้โห โอ้โห นะแจ๋ว ปาพี่โอลุยเกี่ยวแล้ว มาแล้วเลยครับ ข้าวค่อนข้างแห้งเลยนะฮะ กาบใบแห้งมากนะครับผม แม่แก่เราก็ไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ไปนิ่มๆนะฮะ แม่แก่เสียงเขาจะนุ่มๆนิ่มๆ ไปครับ เพื่อน ข้าวไหลดีนะฮะเนี่ย พอใส่ไหมเนี่ย พออยู่มั้ง ไปครับเพื่อนๆหมดนะฮะพอดีพอดีเลยครับ ดูความหนาของข้าว ดูฟางเลย <laughs> แต่แถวบ้านผมก็ไม่อัดฟางกันนะส่วนมากเขา เผากันหมดเลยนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันเห็น เพื่อนๆทางโซนอีสานเม้นบอกโอ้ยฟางแถวบ้านเขาอัดขายได้ แถวบ้านผมไม่มีนะถึงอัดก็ไม่มีโรงเก็บอีกครับ แล้วพื้นนามันก็น้ำมันอุดมสมบูรณ์ไงมันเละหมดรถลงอัดไม่ได้ นะครับเดี๋ยวก็ให้ดูประมาณนี้นะฮะ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวให้น้องๆขี่รถเครื่องไปส่ง เด็กตีหนูเนี่ยใช้ซะมั่ง <laughs> เดินไปก็นู่นเลย เพราะผมต้องเอา10 ล้อมาย้ายพี่โอไง ก็ ประมาณนี้แหละนะครับให้ดูหอมปากหอมคอนะ ใครได้หนูใหญ่อะ รุ่นได้เหรอ ไปเดี๋ยวให้น้องๆไปส่งที่10 ล้อ เฮ้ยเว็บพัน WR เหมือนพี่เลยว่ะ พี่สีแดง เฮ้ยยุงหน้าเลยเราอะ โอ้โหแจ๋วมาเอาไหมตีหนูพี่ถือให้มา ไป ตับยกไม่เอาเลย เฮ้ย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  พี่ขอโทษ <laughs> ใจเย็น
บอกมันก้มหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหน่อยเฮ้ยลูกพี่ยังไม่โต
บอกมันก้มหน่อย
เฮ้ยก้มหน่อยก้มหน่อยเชื่อเขาเดี๋ยวเราทะลอก
ใครล่ะ
เฮ้ยพี่ว่าเองช้าหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอย่าไปลงร่องอันนี้นะไอ้ที่เป็นสันนะมันแข็งแล้วมันลื่นนะ โอ้ย ยาแดงเพนทพาต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย เบาๆไอ้หนูโค้งซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้รถใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้จัก โอเคได้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวารถพี่อยู่ขวามือ โอเคขอบคุณมาก
ขึ้นบนมาพี่
โอ้ยเข้าในเลยไปในเลยเนอะตีหนูในบอมอยู่ในอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งโออ่ะ เฮ้ยพี่ลงนี่
โอ้โห
ไป
น้ำไม่น่าตีเลย
เฮ้ยเพื่อนมีหนูไปดูฮะไป ขอบคุณมาก อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็ต้องขอบใจน้องมันโอ้โหสามมาส่ง ขี่เครื่องมายังพักใหญ่ <laughs> อยู่ตรงนู้นเลยนะ ไปแล้วผมจะย้ายพี่โอลงงานก่อนนะครับผมแล้วก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดจ่าบอมให้ดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับผมข้าวราคาอยู่ที่ 7,500 นะครับวันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับไปแล้วครับผมครับ